สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุสรณ์ จันทารหัสศูนย์หกสองครับ
ดิฉันชื่อนางสาวพิจักขณารหัสศูนย์สี่ห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวนิสารัตน์ถนอมโพธิ์ศูนย์สี่สี่ค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์วรวิทยาพิทยารหัสศูนย์สามเจ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาววชิรพรวรรณมณีศูนย์สี่เจ็ดค่ะ
ผมนายตาลปานรหัสศูนย์สี่หนึ่งครับ
ผมนายชลธีใจอยู่รหัสศูนย์สี่ศูนย์ครับ
ผมนาย Veerapat Pratheepthong รหัสศูนย์ห้าครับ
วันนี้นะคะเราจะมาดูแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายของกรมพละศึกษาค่ะ เชิญรับชมได้เลยนะคะ
เรามาดูวิธีการชั่งน้ำหนักกันค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อประเมินน้ำหนักของร่างกายสำหรับนำไปคำนวณสัดส่วนร่างกายในส่วนของดัชนีมวลกายนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ คือเครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ วิธีการปฏิบัตินะคะ หนึ่ง ให้ผู้รับการทดสอบถอดรองเท้า และสวมเสื้อผ้าที่เบาที่สุด และนำสิ่งของต่างๆที่อาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นออกจากกระเป๋ากางเกงและเสื้อ ทำการชั่งน้ำหนักของผู้รับการทดสอบ ระเบียบการทดสอบนะคะ ไม่ทำการชั่งน้ำหนักหลังจากรับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆค่ะ การบันทึกผลการทดสอบนะคะ บันทึกหน่วยของน้ำหนักเป็นกิโลกรัมค่ะ
ค่ะ เรามาดูวิธีการวัดส่วนสูงนะคะ มาดูวัตถุประสงค์กันค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อประเมินส่วนสูงของร่างกายนะคะสำหรับการนำไปคำนวณสัดส่วนของร่างกายในส่วนของดัชนีมวลกายนะคะ อุปกรณ์ในการทดสอบนะคะ เครื่องวัดส่วนสูงค่ะ วิธีการปฏิบัตินะคะ หนึ่ง ให้ผู้รับการทดสอบถอดรองเท้านะคะ สองนะคะ ทำการวัดส่วนสูงของผู้รับการทดสอบในท่ายืนตรงนะคะ จบละ การบันทึกผลการทดสอบนะคะ บันทึกหน่วยของส่วนสูงเป็นเมตรค่ะ
ครับฐานต่อไปคือฐานนั่งงอตัวไปข้างหน้าครับ วัตถุประสงค์ของการวัดในครั้งนี้ครับเพื่อประเมินความอ่อนตัวของหัวไหล่นะครับ หลังสะโพกและกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับก็คือกล่องเครื่องมือวัดความอ่อนตัวขนาดสามสิบเซนติเมตรนะครับมีสเกล ของระยะตั้งแต่ค่าลบถึงค่าบวกเป็นเซนติเมตรนะครับ ครับในการปฏิบัตินะครับหนึ่งนะครับให้ผู้รับการทดสอบนะครับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนขาและหลัง ก่อนนะครับทดสอบให้ถอดรองเท้าทุกครั้งนะครับสองผู้รับการทดสอบนะครับนั่งตัวตรงนะครับที่ฐานนะครับ ยืดขาไปข้างหน้านะครับเข่าตึงฝ่าเท้าทั้งสอง ข้าง ตั้งติดกันนะครับเป็นแนวตรงและให้ฝ่าเท้าวางราบชิดกับพื้นผนังกล่องวัดความอ่อนตัว ฝ่าเท้าวางห่างกันความกว้างของช่วงสะโพกของผู้รับการทดสอบสามเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเริ่มให้ผู้รับการทดสอบยกแขนทั้งสองข้างขึ้น ในท่าข้อศอกเหยียดตรงและคว่ำมือให้ฝ่ามือทั้งสองข้างวางคว่ำซ้อนทับกันพอดีแล้วยื่นแขนตรงไปข้างหน้าให้ผู้รับการทดสอบค่อยๆก้มลำตัวไปข้างหน้าพร้อมกับเหยียดแขนที่มือคว่ำซ้อนทับกันไปวางบนกล่องที่วัดความอ่อนตัวให้ไกลที่สุดจนไม่สามารถก้มลำตัวลงไปได้อีกให้ก้มค้างไว้ สามวินาทีแล้วกลับมาอยู่ท่า นั่งตัวตรง ทำการทดสอบจำนวนสองครั้งติดต่อกัน
เริ่ม ผลครั้งแรกนะครับ นางสาววินิภูทำได้ ผลการทดสอบครั้งที่หนึ่ง นางสาวชิรพรทำได้ บวก สิบสาม เซนติเมตร ที่สอง เริ่ม ผลการทดสอบครั้งที่สอง นางสาววชิรพรทำได้ บวก สิบสอง เซนติเมตร ให้บันทึก ผลคะแนนครั้งที่ดีที่สุดก็คือครั้งที่หนึ่งนะครับ บวก สิบสาม เซนติเมตร แบบทดสอบที่สอง ดันพื้นประยุกต์ สามสิบ วินาที อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ หนึ่ง เบาะรองน้ำหรือโฟมรองพื้น สอง นาฬิกาจับเวลาหนึ่งเรือน วิธีการปฏิบัตินะครับ หนึ่ง ให้ผู้รับการทดสอบนอนคว่ำลำตัวเหยียดตรงบนเบาะหรือฟองน้ำ ไขว้ขาเกี่ยวแล้วงอขาขึ้น ประมาณ เก้าสิบ องศา สอง ฝ่ามือทั้งสองข้าง วางคว่ำราบกับพื้นในระดับเดียวกับหัวไหล่ ให้ปลายนิ้วชี้ตรงไปข้างหน้า โดยฝ่ามือทั้งสองข้างห่างกันเท่ากับช่วงไหล่ ข้อศอกงอแนบอยู่ข้างลำตัว สาม ในขณะเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติ ให้ผู้รับการทดสอบออกแรงดันพื้น ยกตัวขึ้น โดยหัวเข่าติดพื้น และให้แขนทั้งสองข้างเหยียดตึงตั้งตรงกับพื้น ลำตัวเหยียดตรงเป็นแนวเดียวกับสะโพกและต้นขา เข่าทั้งสองข้างชิดติดกัน ใช้เป็นจุดหมุนของการเคลื่อนไหว ขณะทำการทดสอบ สะโพกและต้นขา ให้ยกขึ้นทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศากับพื้น โดยให้เป็นแนวเส้นตรงกับลำตัว สี่ เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่ม ให้ผู้รับการทดสอบยุบข้อศอกลง ให้ข้อศอกทั้งสองข้างทำมุม เก้าสิบ องศา แล้วดันตัวขึ้นกลับสู่ท่าเดิม นับเป็นหนึ่งครั้ง ปฏิบัติต่อเนื่องจนครบ สามสิบ วินาที โดยให้ผู้รับการทดสอบพยายามทำได้ให้มากที่สุด
พร้อม เริ่ม หนึ่ง สามสิบ หยุด ผลการทดสอบของนายตาลปัน ดันพื้นประยุกต์ ได้ สามสิบ ครั้ง ลุกนั่ง หกสิบ วินาทีนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อประเมินความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อท้อง อุปกรณ์ที่ใช้เบาะฟองน้ำหรือโฟมรองพื้น สอง นาฬิกาจับเวลานะครับ วิธีการปฏิบัติ หนึ่ง ให้ผู้เข้ารับการทดสอบนอนหงาย ชันเข่าทั้งสองข้าง งอเป็นมุมประมาณ เก้าสิบ องศา ฝ่าเท้าทั้งสองข้างราบกับพื้น วางชิดกัน ให้ส้นเท้าทั้งสองข้างวางเป็นเส้นตรงในแนวเดียวกัน แขนทั้งสองข้างเหยียดตรง ให้ คว่ำมือเป็นแนวเดียวกับลำตัว สอง ให้ผู้ช่วยทดสอบนั่งตรงปลายเท้าผู้รับการทดสอบ และใช้เข่าทั้งสองข้าง วางแนบชิดกัน กับเท้าของผู้เข้ารับการทดสอบ ใช้มือทั้งสองจับไว้ ที่บริเวณใต้ข้อพับเข่า ของผู้เข้ารับการทดสอบ ป้องกันไม่ให้ลำตัวขา เคลื่อนที่ สาม เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่มให้ผู้เข้ารับการทดสอบยกตัวขึ้นเคลื่อนไปสู่ท่านั่งก้มลำตัว พร้อมกับยกแขนทั้งสองข้างเหยียดตรงไปข้างหน้าปลายนิ้วมือแตะเส้นตรง บริเวณ ส้นเท้า แล้วนอนกลับสู่ท่าเริ่มต้นให้สะบักทั้งสองข้างแตะพื้นนับเป็นหนึ่งครั้ง ปฏิบัติต่อเนื่อง กันจนครบเวลา หกสิบ วินาที
การทดสอบ พร้อม เริ่ม สี่สามหมดเวลา ผลการทดสอบของนายอนุสรณ์ตันพิธาทำได้ สี่สิบสาม ครั้ง
ค่ะยืนยกเข่าขึ้นลงสามนาที วัตถุประสงค์เพื่อความประเมินความอดทนของระบบไหลเวียนเลือดและระบบหัวใจ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ หนึ่ง นาฬิกาจับเวลา สอง ยางหรือเชือกยาวสำหรับกำหนดความยาวสูงของการยกเข่า วิธีปฏิบัติให้ผู้เข้ารับการทดสอบ เตรียมพร้อมในการยืนท่าตรง เท้าทั้งสองข้างห่างกัน เท่ากับความกว้างของสะโพกของผู้รับการทดสอบ ให้มือทั้งสองข้างเท้าจับที่สะเอว สอง กำหนดความสูงสำหรับการยกเข่าของผู้รับเข้าการทดสอบแต่ละคนโดยกำหนดให้ผู้รับการทดสอบ ยกเข่าขึ้นสูงให้ตัวขนานกับระดับพื้น งอเข่าทำมุมสะโพก เก้าสิบ องศา ให้ยกยางเส้นหรือเชือกขึงไว้เพื่อเป็นจุดอ้างอิงระดับความสูงสำหรับการยกขายกเข่าในแต่ละครั้ง สาม เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเริ่มให้ผู้ทำการทดสอบยกเข่าขึ้นสูงจนแตะกับยางหรือเชือกที่ขึงไว้ ต้นขาขนานกับระดับพื้น กึ่งกลางต้นขาสัมผัสกับแนวยาง หรือเชือกที่ขึงไว้แล้ววางลงสลับกับการยกขาอีกข้างขึ้นปฏิบัติเช่นเดียวกันนับเป็นหนึ่งให้ยกเข่าขึ้นลงสลับซ้ายขวาอยู่กับที่ห้ามวิ่งปฏิบัติต่อเนื่องจนครบสามนาทีโดยให้ผู้เข้ารับการทดสอบพยายามยกให้จำนวนครั้งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
สามนาที เริ่ม
สามเก้า ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่เอ็ด
หมดเวลา
สรุปผลนะครับ นายตาลปันทำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้งครับ
ยังไงกลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ